เอาล่ะตอนนี้ฉันได้กลายเป็นพ่อแทนตะกิดหนูเหมือนเป็นเวรกรรม
โอ้
อ่าหวัดดีพ่อ
แต่ว่าเรามีพ่อถึงสองคนหวัดดี jubjangch นายหมุนคอไปมาหมายความว่า
สวัสดี
อ่าหวัดดี
ยังไง
ฉันกำลังงง
ฉันงง
ฉันมองไม่
สวัสดีพวก
มาก
เห็น
เฮ้ยเราจะเปิดไฟไงอะเราจะต้องรีบหาเอ้ยเอ้ยพวกเด็กผีเดี๋ยวเดี๋ยวมีเด็กผีตรงนี้นี
อ่า
เฮ้ยทำไม
่ มันถือไม้เบสบอลด้วย
อี
เฮ้ย ๆ มันหวดด้วย มันหวด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาวะ
หวดเปล่าหวดเปล่า
เฮ้ย พวกแก
หวดปะล่ะ
แกมันร้ายกาจมาก
เอาล่ะไอ้ไง
ฉันว่าเราต้องใช้วิง
หวดปะล่ะ
Guardian แล้วล่ะ jubjangch
ไอ้ไง
วิง Guardian
โอ้
ยิง
เออ
อืม
มัน
นาซาบ
นี่แน่
โอ้โหโอ้ย
อืมผี
หนีดีกว่าไม่ไหวแล้วหนีแล้ว
ฉันเห็นใครบางคนเข้าไปในนั้น
นายไม่รู้จักเล้งเหรอ นี่แน่
ไหนดูสิ เด็กชายอีวานายอยู่ไหน
ฉันว่าฉันต้องหาวิธีเปิดไฟแล้วแหละ มันมืดมาก
อ่านี่แน่นี่แน่นี่แน่
แหมพ่อกำลังบาดเจ็บ
เฮ้ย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 
อ่าอ้าโอ้ยโอ้ยพ่อ
นี่แน่เด็กชายอีวา
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
โอ๊ย
เปิดไฟให้ฉันเปิดไฟให้
ยิ่งไม่มีเนื้ออยู่
ดำโอ้ดำโอ้ย
เอาละ โอ้ยกระเด็น
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยหายไปเลย
โอ้ยกระเด็น
โอ้ย
นี่
เฮ้ย มันมา
ใน
พ่อ
อีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
ระหว่างที่ เด็กๆนั้นกำลังทำการหาทางกลั่นแกล้งพวกเราเราจะทำให้ห้องนี้กลายเป็นวันคริสต์มาส
อ่า อ่า โอ้ย
We wish you a Merry Christmas
ไม่คือจะไม่ให้เดินไปไหนเลยใช่ไหม
We wish you a Merry Christmas
เดี๋ยวจะไม่ให้เดินไปไหนใช่ไหม
We wish
เฮ้ย จะไม่ให้เดินไปไหนเลยเหรอ
ฉันว่าเหมือนเอาไม้จิ้มขี้อะ ดูดิ แล้วขี้ก็กระเด้งด้วยดูดิ <chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวฉันหาของดีกว่า
<laughs>
เรามาหาของสำหรับการเปิดไฟที่นี่ดีกว่า jubjangch มันมืดเกินไปอะ
อืม ใช่ ฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย
เฮ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอแล้ว
พ่อไปหน้าบ้านดิพ่อ้
เย มาแล้วทำการเติมน้ำมัน
ไป ๆ นายเติม เดี๋ยวฉันดูแลให้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเติมน้ำมันแบบสามร้อยหกสิบ องศาเปิดไฟ
อื
อี
ม
เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้เปิดติดแล้
เออเฮ้ย
ว
เด็กมา เด็กมา
เฮ้ย
เอ้า
เด็กอีวาเด็กอีวาโอ้ยมันดุร้ายมากดูหน้ามันดิหน้ามันดุร้าย
อ้าอ้า อ้า
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเราปล่อยเราปล่อยเขาไว้ก่อนไปหาไปหาของนอกบ้านไป
โอเค หวัดดีโบ้
ดีไปดีไอ้โบ เอ้ยเอาเอาไม้คทาเอาไม้คทาใส่โบโบนี่แหละโอ้ยรังแกหมาโอ้หมาสไลด์หมาสไลด์ไม่ใช่หมูสไลด์
พ่อ พ่อ พ่อดูแน่
อี
เฮ้ยระวัง
ผม
ระวัง
ผมฝึกผมฝึกมาเออเดี๋ยวสิ
อะไรอะ โอ้ยไอ้น้ำน้ำท่วมบ้านน้ำท่วมบ้าน
ว้าว
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยท่วมออกมาข้างนอกเลยโอ้ยพ่อกำลังจะตาย
แล้วใครเปิดน้ำท่วมบ้าน
ไวเข้าไวเข้า
เออทำไม
zbingz
แล้วทำไม
น้ำ
ไวเข้าไว
ทำไมเราอยู่ตรงสนามหญ้าแต่เรามีน้
อ๋อ
นั่นดิ
ำงงมาก เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้พวกเด็กๆออกมาหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีชนมัน
แล้ว ดีนะเนี่ยเราต้องหาที่ก่อน jubjangch หาที่สำหรับไม่ให้พวกเขาซัมมอนดวงวิญญาณผีร้ายออกมา
เฮ้ยพ่อทำไมพ่อกิ้งอ่ะ
ไม่งั้นเนี่ยพวกเขาจะต้องทำการทำเป็นกิ้งกือแน่นอน
มันขับรถชนมันขับรถชน
เขาเรียกว่าอุ้ย
แง่ กระโดดกัดหัวพ่อ
<chuckles>
ว้า
เขาเรียกว่า
แล้วดูไอ้พวกเด็กพวกนี้มันเด็กนรกจริงๆมันเล่นแทมเบอรีนด้วย
วู้ วู้
พ่อ
น่า
เดี๋ยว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 
ดู
กลัว
ทุกคนทุกคนฉันมีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไร
ว่าไงเอื้อ
ว่า
ฉันฉันใกล้ตายแล้วนะ
เฮ้ยถ้าอย่าง
เฮ้ย
เราไม่กินผลไม้
นั้นพวกเราหาอะไรกินก่อนเร็วไปหาอะไรกินก่อนจุ๊บแจงตามพี่มา
ไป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 
ตอนนี้แหละ
พ่อดูแลตัวเองด้วยดิ
อ่าไป
ต้องคอยดูดีๆนะพวกเด็กเนี่ยอาจจะแบบกำลังวางแผนทำอะไรร้ายๆแน่นอนหาอะไร
มา
อ๋อ
กินหาอะไรกินหาอะไรกิน
แถวนี้มีอะไรกินไหมเนี่ย
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้จุ๊บแจงมานี่
เฮ้ยโอ้โหกล้วยผลเริ่มเลย
นี่นี่นี่ ส้ม
กินอะไรกันเหรอพ่อ
เราต้องการส้ม
เฮ้ยเด็กหมาเด็กหมา
เฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีหนี
ดูฉันดูฉันดูให้
อุ้ยอุ้ย
หนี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 
พ่อปล่อยพ่อ
นี่จุ๊บแจง จุ๊บแจงจุ๊บแจงดูนี่อ่า
ฮะ
วิง Guardian เลวิโอซ่า
เฮ้ย
หยวบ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 
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยพ่อไม่พ่อเขียวงั้นน่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ยหายตัว
เฮ้ย พ่อเป็นมนุษย์ล่องหนเหรอ
เอาแล้วไปหาของเร็วไปหาของ
เร็ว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 ตอนนี้ละเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยพวกเรา
ฉันขอไปกินของนอกบ้านก่อนนะ
เราต้องรีบจัดการพ่อนะ
โอเค
เฮ้ย
เราจะ
นายจะทำอะไรกันนายจะทำอะไร
พร้อม
เอาเลยป่ะพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเด็กแปลงร่าง
อ่าแปลงร่างแล้ว
ฮะ
ฮะ
แปลงแล้วเหรอ
มันแปลงร่างแล้วเหรอ
เด็กแปลงร่าง
อุ้ยดักโอ้ดัก
เฮ้ยไม่จริง
ยิ่งกว่าดัก
อ่า
กัดมันกัด
อ่าไม่เป็น
เฮ้ยไม้คทาไม้คทาใช้ไม่ได้ผล
มัน กัดมันกัดมัน
จริงเหรอ
ใช่
ตอนนี้มีคนล็อกประตูบ้านด้วยโอ้โห ตายแล้วเด็กห้าแฉกมันดูดมันดูดของทุกอย่างในบ้านไปหมดเลย
อ่า อ่า
อ่า
สู้
ดูผ้าอ้อมของมันสิผ้าอ้อมของมันดำมากน่าจะกลัวจนขี้แตกเออ
เขาเรียกว่าเด็กคอน
ใช้ไม้คทา
อ้าว
โด
วิง Guardian วิง Guardian เอ้ยพี่โมพี่
อ้าว
นี่
โมจุกหลบพี่โมจุกหลบ
เฮ้ยมีพ่อคนหนึ่งตายแล้วว่ะ
อืม
อาจารย์อาจารย์
เฮ้ยฉันยังอยู่ฉันยังอยู่
เอาไม่ไม่
เฮ้ยมันเกิดอะไรได้เลย
ไม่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 พ่อเกิดใหม่ได้อะ
ฮ่าเอ้
เออ
ฉันก็เป็นปีศาจเหมือนกัน
ยมีพ่อสามคน
เฮ้ยทำไมพ่อสามคน
มีพ่อสามคน
สรุปพ่อก็เป็นปีศาจแล้วเนี่ย
ใช
มีศพพ่อด้ว่ย
ฉันได้รับอิทธิพลมาจากการที่พวกนาย
โอ้ย
summon ซาตานออกมาทำให้ฉันกลายเป็นมีร่างหลายร่างแล้วดูจุ๊บแจงดิมือจุ๊บแจงแบบหงิกมากอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
ฉันหนีทั้งตัวเลยอะ
นี่นี่
เฮ้ยไอเด็กปีศาจนั้นมันหายไปไหนแล้วตามหาเด็กปีศาจก่อน
นี่ไงมันตีนายอยู่เนี่ย
โอ้ย
อ่า หวดหวด
ไอเด็กห้าแฉกเราต้องหาเด็กห้าแฉกเอ้ยเด็กห้าแฉกพ่นพิษ
หวด
อ่า
เต็มบ้านไปหมดเลยจุ๊บแจงเฮ้ยมันดูดของทุกอย่างในบ้านของเรา
จัดการมัน
แม้กระทั่งอาหาร
ตายแล้ว
เฮ้ยว้ายเอ้ยเอ้ย
อ่าเรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว
นี่เขียนคำว่าพ่อ
เฮ้ยฉันเกิดใหม่ได้ฉันเกิดใหม่ได้
อืม
อ่า
อืม
เราต้องทำให้ไฟฟ้ากลับมาใช้ได้อีกครั้งจุ๊บแจงตอนนี้เราต้องรีบหน่อยแล้วเวลากำลังจะหมดแล้วนะเนี่ย
เอ้ ย
งั้นฉันหาของก่อน
ไม่ ไม่นะเราจะตาย
นายเป็นห้า
ลูกจะตายเหรอลูกโอ้
นายมีห้าชั้นนายตายได้ไง
เออนายมีห้าชั้นนายตายได้ไง
มันเลื่อนเหลือยี่สิบห้า
ไหน
ต่อยี่สิบห้า
นายมีเลือดด้วยเหรอ
เราไม่มีเลือดนะ
เปอร์เซ็นต์
เนี่ยไปกินไปกินไปกินไก่เน่าโอ๊ย
อืม
โอ้ยโอ้ย
อุ๊ย
โอ๊ย
อืม
โอ้ย
โอ๊
เดี๋ยวมันเผาให้
ย โอ๊ยมันเผาฉันโอ๊ยตอนนี้ตัวฉันแดงไปหมดแล้วไอเด็กเป
ไม่
ไอเด็กเปรถ
อืม
อืม
ไม่ไหวแล้วฉันต้องหาของ
กิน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 
ฉันหาของสู้กับมันก่อน
หาของบางอย่างไม่ใช่หาของสู้มันโอ๊ยโอ๊ยใครทำอะไรเนี่ยมอง
โอ๊ย มองไม่เห็น
อ่าใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดแป้งมายังไงล่ะ
อะไรไม่เห็นแล้ว อืม
มัน
อุ้ย
มันคือแป้ง
เราต้องไปหาของอย่างอื่นก่อนฉันสู้ไม่ได้แล้ว
ตรงนี้ตรงนี้มีวิทยุ ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ฉันจะต้องหยิบของบางอย่างเพื่อที่มาทำร้ายลูกของเราเองนี่เอ้ยด้านบนตรงนี้มีของไม่ไอเด็กผีนี่แน่
ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวยะอ้ออ้ออ้อ
ฉันจะใช้เครื่องเครื่องปั่นผลไม้ปั่นแกนี่แน่
อ้ออ้อ ไม่อ้ออ้ออ้อ
นี่ไงปลาไข่ใส่หัวพ่อ
มาใครหรือว่า
หาของอีกนี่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 ฉันเจอแล้วจุ๊บแจง
ไหนไหน
ใช้ของนี้ทำให้พวกเด็กตาบอดได้
แง่
เงียบ มาแล้ว
ฉันกำลังไฟลุกอย่างเมามัน
ตาบอดไป้ซะ
โอ ไม่ไม
ฮ่าฮ่
ตาบอด่ไปซ
ไ
า
ะ
ม่
โอ้ยลื่นอ่ะเออเออผิดเออเออเออ
อ่า เอออุ้ยอุ้ยกระเด็นมาติดพัดลมเลย
โอ้ยเขียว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 
โอ้จะตายจะตายจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ให้
นี่แน่
ได้เลย
มันตาย
นี่แน่นี่แน่
ยี่สิบ
เด็กผี
โอ้ย
อ่า
เตากดเตากดเตา
อ๋อ
พ่ออยู่พวกเราไม่ได้
ดูด
กดเตา
หรอก
เข้ามาด
อ๋ออ๋ออ๋อูอ๋อมันจะแยกร่างโอ้มันจะแยกร่างมันจะแยกร่าง
ูดด ด ดูด
โอ้ยโอ้ยหนีหนี
เอา ล่ะจุ๊บแจง
ฮะ
ฝากดูแลเด็กๆด้วยนะฉันไม่ไหวแล้วดูดดูด
อะไรฉันไม่ดู
โอ้โห
อ้าว
นี่ใครตายเนี่ยตัวดำปีเลย
เงี้ยว
เดี๋ยวนะ
เงี้ยว
เฮ้ยแล้วเราจะหาทาง
โอ้พ่อไฟ
ฉันว่า
เอาชนะไอเด็กพวกนี้ได้ยังไง
ฉันว่าตอนเนี้ยเราอะ ต้องรีบหาน้ำมันแล้วแหละ เพราะว่าไฟมันเปิดบางส่วนแล้ว ฉันคิดว่าไอ้วิญญาณร้ายอะ อ้าว
ฉันสงสัยนะทำไมศพ
ห้องน้ำอะ
ศพศพพ่อมันเยอะจังวะเนี่ย
โอ้ยจะตายเหลือยี่สิบเอง
เนี่ย
รีบกิน
เฮ้ยได้ข่าวว่าไอเด็กกิ้งกือมันจะตายฉันเจออาวุธใหม่โอ้ยพี่โม
ลื่นน้ำมันลื่นน้ำมัน
อย่าอย่าวางน้ำมันเยอะนี่ยิง นี่
ลื่นน้ำมันลื่นน้ำมัน
ไอ้ ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนไม่ได้
เฮ้ย
เอ้ย เด็กมันเผา
เฮ้ย
อือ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 
ฉัน
เด็กมันก็เผาฉันเหมือนกันมันเอาน้ำมันเต็มบ้านไปหมดเลย
อือ อือ
มัน
แล้วน้ำมันถังสีโอ้โหโอ้โห
ฮ่า
มีคนเผา
ดูพี่โม
เปิดไฟก็ตกแล้วช่วยด้วย
แล้วพ่อ ถ้ามีคนเผาเดี๋ยวผมช่วยแล้วกันนะ
อ้า
ไม่อย่ายิงบีบโอ้โห นี่ลูกหรือกอซิลล่าเนี่ยบอกบอกตรง
ถ้ามีคนเผาบ้านเดี๋ยวผมช่วยดับไฟให้พ่อ
ไม่ ไม่พวกแกจะทำแบบนี้ไม่ได้ จุ๊บแจงเดี๋ยวพี่เติมน้ำมันอันนี้นะ
ดับไฟแล้วพ่อ
โอ้ยน้ำ
โอ้ย
ท่วมอีกแล้ว
โอ้โห
ท่วมอีกแล้ว
รู้เลย รู้เลยว่าช่วยดับไฟยังไง แล้วดูศพพ่อเป็นล้านลอย
ฮ่าฮ่า
<laughs>
อืมหวัดดีพ่อหนึ่งหวัดดีพ่อสอง
อ่ะปิดน้ำ
พวกเราจะทำยังไงดีกับที่นี่ มีทั้งน้ำมัน มีทั้งขี้เต็มไปหมดเลย
<laughs>
ทั้งขี้ทั้งน้ำมัน
เฮ้ย ตอนนี้รู้สึกว่าพี่กิจกลับมาเป็นเด็กปกติแล้ว เอาไม่เขียว เอากลับมาเขียวอีกแล้ว
อา อา อาอา
ตะกิดกำลังดูดอยู่
ขาดน้ำมันอีกแค่ถังเดียวเท่านั้น
อา
jubjangch น้ำมันอีกแค่ถังเดียว
เดี๋ยวเราช่วยหาเดี๋ยวเราช่วยหา
เฮ้ย เราต้องขัดขวางนะตะกิดตะกิดเราไปเลยตะกิดไปเลย
อา อาเฮ้ย
ขัดขวาง
หาน้ำมัน หาน้ำมันหาน้ำมัน
โอ้ยยิงบิน
เฮ้ย โอ้โหดูควันไฟที่ออกมาจากห้องครัวนั่นสิ
โอ้โหไฟไหม้
น่ากลัวจริง
จัดการตะกิดจัดการ
อา
ๆหลังจาก
ฮ่าฮ่
ฮ่า
ที่
า
เราได้เติมน้ำมัน แล้วก็ได้ซ่อมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ฉันจะหนีออกจากบ้านนี้ และจะไม่เลี้ยงพวกมันอีกต่อไป
อา
ฉันไปด้วย ฉันไม่เอาแล้ว
เฮ้ย น้ำมันตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วอะ
<chuckles>
มีอีกไหม jubjangch
มันมีถังสุดท้ายอยู่ที่ไหนอะ เด็ก เด็กช่วยหาหน่อยดิเด็ก
ไม่
กินไปหมดแล้ว
ฮะ
กินได้แล้ววะ
เรากินโบ้ เรา เราจะกินโบ้ด้วย
ไม
กินยั่นหมาเลยเหรอ
โอ้โหจี
เออหมากิน
ดูดิพี่กินดูดโบ
อาดูด
อย่าทำโบเลย โบโอ้โอ้ดูดดูดเข้านะโว้ย
ผอาเผาโบ้เผาโบ้อือ เผา
เผาโบเผาโบ
เผาโบ
อย่าเผาโบ
เออ
อย่าเผาโบ โอ้ยโบโบกระเสือกกระสน
เฮ้ย ทำไมโบ้ดำอะ
โบไม่ไหวแล้ว
โบ้เริ่มดำ โบ้เริ่มดำ
ไม่ โบ โบลูกพ่อพ่อจะปกป้องลูกเองโบ โบ เออเออ
ไม่นะ
โอ้ ย ไม่ได้แล้วพ่อพ่อต้องไปตากฝนก่อนอื
อุ้ยอุ้ย
ม อืมตากฝน ตากฝนให้ทุกอย่างมันหายไป ดูเหมือนว่าไฟยังคงอยู่ ไฟไม่ไม่ไม่เป็นอะไรเลยหุ่นโบยังปลอดภัยอยู่เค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  jubjangch เออ
ฉันไปหาน้ำมันอยู่ ฉันไปหาน้ำมัน
ฉันว่าน้ำมันต้องอยู่ในห้องเก็บของแน่นอนเลยอะในห้องเก็บของมีไหม
เดี๋ยวฉันดูก่อน
ห้องเก็บของไม่มีปึ๊บด้านนอก ด้านนอกมีหรือเปล่า
เราเอาน้ำมันไปซ่อนแล้ว
ไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ย ดีมากเด็กชายชามโม่
เฮ้ยไอเด็กผีเอาน้ำมันไปซ่อน
อ่าฮ่าฮ่
เอาคืนมาเลย
เด็กชายชาโม่
า
ถ้าเกิดว่านายบอกพวกเราแล้วก็เราจะให้รางวัลเป็นตั๋วไปเที่ยวสวนน้ำฟรีสามเดือน
เฮ้ย พ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ห้อง
ไม่
เฮ้ย
เก็บของเหรอ?
เราก็เจอน้ำมันว่ะพ่อ
แต่ถ้าไม่มีพ่อเนี่ยเราได้เที่ยวตลอดชีวิต
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย
ฉันเจอแล้วน้ำมันอยู่ในสระว่ายน้ำ
เฮ้ย เอ้ยมัน
เฮ้ย ได้ไง
มันเจอได้ไง
เฮ้ยเจอได้ไงเล่า
มันเจอได้ไง มันฉลาดมาก
เฮ้ยไม่รู้ว่าน้ำมันนี้มันยังมีอยู่หรือเปล่าฉันต้องลองไปเติมดู
ลองเติม ลองเติมดู
ลองไปเติมดู
พ่อมันแสนรู้เหลือ
เฮ้ย
โอ้ยพ่อ
เกิน
โอ้ยไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ย
น้ำมันมันเททิ้งลงสระว่ายน้ำไปหมดแล้วไอเด็กชั่ว
ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
จริงเหรอ?
โอ้
ไอเด็กชั่วมันใช้วิง
ยิงเวท
Guardian เลวิโอซ่าของเรา
โอ้
ยิง Guardian ไปดิ
โอ้
มัน
โอ้
อย่าให้มันได้ผุดได้เกิดไอปีศาจเอ้า
โอ๊ย อา ตายเลยพ่อ
เฮ้ย วิญญาณ
อ้าว เด็กตายเหรอเด็กเขียว
เด็กตาย
เอาเด็กเขียว
พี่กิจวิญญาณออกจากร่าง
อ้า
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดได้ มันเกิดใหม่ มันเป็น
และ
โอ๊ย
ปีศาจ
แล้วเราก็ปลดอ้าว
อ้า
เฮ้ย
ไม่ได้ปลดเลยนะ
แค่นี้มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืออ้า
ใช่
สวยแล้วจุ๊บแจงพวกเรากำจัดพวกมันไม่ได้แน่ไอเด็กพวกนี้มันร้ายมากงั้นใช้วิธีการยิงไม่หยุดยิงไม่ยั้ง
อ้า อ้า อ้าอ้า
ยิงมัน
ยิงมัน
อี
โอ้ย
ปิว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 
อ๋อเด็กเด็กเราต้องเอาคืนเราเด็กเป็นเด็กเราต้องเอาคืนนี่แน่นี่แน่
เออ
พ่อจะตายนะพ่อ
เออจะตายแล้วลูกเอ
ทำไม ทำไมพ่อไม่
อ่ะบายบาย
อ
ตายสักท
พ่อี
โอ้ย
เออใครเอาไปซ่อนไว้ไหนบอกพ่อทีลูก
อ้า
เอาคืนมา
ผมไม่รู้
เอาน้ำมันคืนมา
ผมไม่รู้ผมพูดมั่วผมไม่ได้ไปสอน <laughs>
อุ้ย หาไม่เจอเหมือนกันพ่อ
เฮ้ย พี่ไม้พอกระดูกนายโดนไฟแล้วกลายเป็นกระดูกแดง
ว่าไง
เฮ้ย
จุ๊บแจงเจอหรือยังอะตอนเนี้ย
เฮ้ย ฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้ว ฉันกำลังไปเอา
นายรู้จักไหม
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
Ghost Rider
มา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 
Ghost Rider
เหลือแค่อันเดียวเท่านั้นอ้อตรงห้องครัว
Ghost Rider
เครื่องปั่นไฟ generator ตรงห้องครัวโอ้ยโอ้ยหมาหมา
ไม่
ไม่ให้มันจูดเราต้องไม่ให้มัน
ไอ
จูด
ฉันคือ Ghost Rider อุ้ย
้ ไอ้โครงกระดูกไอ้โครงกระดูกกับไอ้เด็กซีดแล้วก็เด็กปีศาจตะขาบมันกำลังกลั่นแกล้งฉันอยู่จุ๊บแจ้งมาแล้ว
ยิวยิว
นายอย่าเพิ่งตายนะ ฉันกำลังจะตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่าอย่าฆ่าพ่อไอ้ลูกไอ้ลูกเลว
โอ้โฮ ดูไฟดิ อย่างกับนรก
อืม
จุ๊บแจ้งเร็วรีบกลับมา
นี่ขี้เลย
โอ้ย
กำลังรอเธอ
ขี้เลย
เออฉันตาย
อยู่ อ้าว
อ้าว
เออ ไม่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  ฉันยังรอดฉันยังรอดโหแล้วหมาคือแบบ
ที่
หมาอย่าอย่าขี้เยอะขอร้อง
<laughs>
เติมเลย
เร็ว ๆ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 
ไม่นะพ่ออย่า
เรียบร้อยจุ๊บแจง โอ้
เปิดไฟ
ฉันกำลังตาย
เปิดไฟ
นี่เลื่อนเลื่อนขี้เลื่อนขี้
เลื่อนเลื่อนขี้ เลื่อนขี้กันกันสนุกสนาน
แล้วก็ทำการเปิดไฟ
เปิดเลย
อี
ว้า
เรียบร้อย
เอ้ย ไม่นะ
จบกัน ท่านซาตาน
แล้ว ก็ชนะเด็กผีจนได
เย้้
เอาล่ะ
ให้ตรงให้ตรง
จงตื่นขึ้นปีศาจในตัวข้า
เฮ้ ย ๆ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้า
โอ้โห
วดาดาดา
โอ
โอ้
้
ดาดาดา
โห ท่าแปลงร่าง ขอกินขวดเปล่าแล้วกัน
อี
เฮ้ย
ยี่ฮี
เด็กตะไคร่
ฮ่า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 
โอ้ย
บ้านหลังนี้เราได้ครอบครองแล้ว แล้วนี่อะไรเนี่ย
เย้
มีถั่วมีถั่วอุนจิเต็มไปหมดเลย โอ้นายกินเลย กินเข้าไปแล้วเดี๋ยวฉันจะทำการเผา
ได้เลย
เอ
ฉันขออาบ
เราปล่อย
แน่ใจไหม
น้ำก่อนนะ
แล้ว
ฉันกินอะ
โหพุ่งกันขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ย นี่คือการทำให้บ้านสกปรกทำการยิงบีม
พวกนาย
เอ้ยแล้ว แล้วทำไมเครื่องซักผ้ามันมีไฟอ่ะ
ฉันอาบน้ำอยู่
ปั่น มันปั่นเร็วไปเปล่า
มาไม่
ฮ่
อุ้ย
เฮ้ย
าพลังฉันนี่สุดยอดจริง
ไฟไหม้
อู้
ๆ นี่ยังไม่รวมถ้าเกิดว่าฉันกินของเน่าเข้าไปนะ พวกนายรู้ไหมว่าฉันมันจะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรอะเพื่อน
เกิดอะไรเกิดอะไร
สามารถที่จะทำให้พวกนาย เอ้ยเอ้ยโอ้โห พี่ไม้
ฮะ
นายนายลื่นแล้วนายพ่นไฟออกจากปากด้วยโอ้
โกไซเดอร์ไงเรามันกู
ไอ้กินกินของเน่าดิผมเอาน้ำมันเครื่องมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อืมลองกินดู
ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันลองกินเฮ้ย
นายขับจริง ๆ เหรอ ไอ้รถไฟไหม้เนี่ย
โกไซเดอร์ไง
<giggles>
เราเป็น
ไป
สุดจริง
กระดูก
หาอย่างอื่นเล่นดีกว่าทุกคน เน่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 
ขับลงน้ำไป
มีที่ตัดหญ้าอยู่นะใครก็ได้มาขับที่ขัดที่ตัดหญ้าหน่อยดิ
ได
อ่ะที่ตัดหญ้าเหรอ
้
เน่ฉันกำลังนั่งบน
ไหนอ่ะ
ประตูเล็กไปอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะ
ที่ตัดหญ้าอยู่
โอเค
ลงดีกว่า
ไปเลยไปเลยไปเลยขับเลย
ใจเย็นนะเพื่อนนะ มันติดอะไรไม่รู้เพื่อน
อ่ะ
เอาเอา
เดิ
อ้าว
นเอ้า โอ้โห นายทำฉันตกจากที่ตัดหญ้า
นายไม่เกาะแน่นๆเหลา
เฮ้ยดูพี่โมดิพี่โมเป็นเด็กผีแบบตัวเกร็ง
บิน
มันสั่นนะเวลาตัดหญ้ามันสั่น
อือดูดู
<laughs>
มันสั่น
เลี้ยวได้ไหม
ทีวีไดเรกขอเสนอเครื่องลดพุงอัตโนม
อัย่างเงี้ยเหรอ
ติ
ไหนพวกนายไปตัดที่แถวไหน
แม้แต่พี่ไม้ลดพุงไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะเนื้อหาย
สั่น
โอ้โห
สั่นสั่น
แล้วก็เดิน
<giggles> อย่างฮาเฮ้ยไปว่ายน้ำกันดีกว่าเพื่อนปะว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
โอ้
ไปได้
แล้ว
ตัวฉันนี่อย่างเอียงเลยคือแบบว่าด้านบนมันไม่สามัคคีกับด้านล่าง
อุ้ง
<chuckles>
รึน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  ไปเถอะเอ้ยเอ้ย
จะกรู
ฉันขึ้นตรงนี้ไม่ได้มาแล้ว โห พี่โม่นายกินเหรอ
งามงาม งวม
วบ
มวบ
มวบ
มวบเขาให้
มวบ
เอา เพื่อนเราบินได้เพื่อน
อ้าวนาย นายกระดูกนายบินได้อีกแล้วเหรอ
เราบินได้
นี่จุ๊บแจงว่ายน้ำอย่างมีความสุขเลยดูดิบุ๋ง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 
ฉันเป็นนางเงือก
เฮ้
โอ้
ย <chuckles> แล้วดูพี่กิตพี่กิตว่ายน้ำพร้อมหมาส่วนพี่ไม้หายไปไหนอะ
อยู่ข้างบนบินได้
อยู่บนท้องฟ้า
ฉันบินอยู่
พี่ไม้อยู่ตรงต้นไม้
เฮ้ย ๆ ฉันบิน แล้ว
พี่ไม้อยู่ตรงต้นไม้
ฉันบิน ลาก่อนเพื่อน ลาก่อน
ฉันบินไปนะ
ไปไหนจุ๊บแจง
เราจะส
บิน
แล้วใครอ้วกวะนะ
เราจะ เราจะอ้วกรถพวกไหน
<laughs>
<laughs>
ไอ้เพื่อนโอนั่นนั่นนั่นพี่ไม้ลอยบนอากาศ
นาย นายโจมตีกลางอากาศอ่ะ
มันขึ้นหลังคาแล้วนะ
เราจะว่ายน้ำเหมือนกันไปเถอะสมาชิกเราว่ายน้ำด้วยกันเถอะนะบุ๋ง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 
เฮ้ยเพื่อน โอ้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 
เฮ้ย ใต้น้ำมีอะไรไม่รู้อะทุกคน เหมือนเป็นที่สำหรับแบบทำให้น้ำมันไหลไปอะดูดิฉันว่าใน
อะไร
เพื่อน
อนาคตเนี่ยเราน่าจะปล่อยน้ำจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน
อ๋
ว้าว
โอ
อ๋อ
อ
เฮ้
้
เพื่อนตอน
ย
ยอด
ตอนนี้เราลอยขึ้นไปแบบอวกาศแล้วล่ะ
ฉันก็อวกาศเหมือนกัน
หลุดฉากหรือยัง
หลุด
หลุดฉากแล้ว
เราไป
แล้ว
เพื่อน
ด้วยเราไปด้วยเรามาแล้ว
อ้าว หวัดดี หวัดดี <chuckles> ตามมา
เฮ้ย
เฮ้ยเราอยากไปมั่งอะเราทำไงเราถึงจะไปได้อะ
เรามาแล้ว
เราขี่โบ้ไปลงน้ำแล้วนายขี่
นายลงน้ำ
แค่ขึ้นจากน้ำก็ลอยแล้ว
โบ้ก็ได้นะ
เราขี่โบ้ไม่ได้เรากลายเป็นตะขาบ อ้าว สวยแล้วตอนนี้เพื่อนๆหลุดออกจากฉากไปแล้วนะคะทุกคนเท่ากับว่าเหลือฉันเป็นแค่เด็กปีศาจที่ขึ้นจากน้ำไม่ได้เพราะว่าดูดิขึ้นขั้นบันไดไม่ได้เลย
No
อีเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้โบโบช่วยพ่อด้วย โอ้ และแล้วเพื่อนๆของเราก็ไปเกิดบนสวรรค์นั่นสวรรค์หรือนรกก็ไม่รู้ลอยไปไม่มีวันสิ้นสุด
มา
เออ
ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ถือว่าพวกเราเนี่ยได้กลายเป็นเด็กนรกปีศาจแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งและเพื่อนๆด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบา
บายบาย
บ๊ายบายมาช่วยเราบนสวรรค์ด้วยนะ
ย ด้านบนโอเคไหม
ไม่ค่อยโอฝนตกหนัก